สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Dreamdesk นะครับดากอนทาวน์จุฬาซอย ห้า จำง่ายๆนะ ซึ่ง Dreamdesk เนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยนะครับ โดยสินค้าทั้งหมดของแบรนด์เนี่ยจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดเลย แต่ต้องบอกว่าเป็นสินค้าสุขภาพที่มีการ adapt ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของวัยทำงานวัยรุ่นมาก นอกเหนือจากสินค้าเพื่อสุขภาพที่เรารู้ๆกันแล้วเนี่ย ก็คือจะมีโต๊ะเป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเก้าอี้เพื่อสุขภาพแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของ accessory ต่างๆ ที่เรียกว่าสามารถใช้แต่งโต๊ะทำงานของคุณให้ดูดีมีสไตล์ รวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพทำงานของคุณให้สูงขึ้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่รองข้อมือเพื่อสุขภาพนะครับ ทั้งเมาส์คีย์บอร์ด รวมถึงขาจับจอสำหรับบางคนที่อาจจะทำงานตัดต่อแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอยากมีหลาย ๆ จอจัง รวมถึงการ live stream ด้วย oh my god เรียกได้ว่ามาที่เดียวเนี่ยครบจบทุกอย่างเลยนะครับนอกจากนี้ยังเป็นแบรนด์แรกนะครับที่สามารถ custom โต๊ะทำงานของคุณให้เป็นสีสัน ต้องบอกว่ายังไม่เคยเห็นโต๊ะสุขภาพที่มีสีสัน colorful ขนาดนี้มาก่อน คุณสามารถเลือกทั้งขาโต๊ะรวมถึง top โต๊ะแยกกันได้เลย ที่นี่เนรมิตให้คุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็น user แบบไหน คุณอยากได้ห้องทำงานแบบไหน โหมดไหน mood ไหนยังไง คุณมาที่นี่ที่เดียวจบทุกอย่างเลย เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าผมอะชอบบรรยากาศของโชว์รูมที่นี่มากๆ ตัวโชว์รูมเนี่ย mood and tone คล้ายๆคาเฟ่น่ารักน่ารักเลยครับ ผ่อนคลายสบายๆ เพื่อที่เวลาไปเลือกซื้อสินค้าเนี่ยจะได้มีมุมนั่งพักชิลๆ ถ่ายรูปมุมสวยๆเลย พนักงานให้ความรู้และคำแนะนำดีมากๆนะฮะ มีสินค้าให้ลองสัมผัสตัวจริงก่อนด้วยครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อ ถือว่าจัดโชว์รูมได้สวยดูดีทันสมัยมากครับผม ลองแวะกันมาได้ฮะ มาในส่วนเนื้อหาสำคัญกันดีกว่าครับขาดไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้ฮะ ไม่งั้นคนดูทางบ้านจะรู้ได้ไงว่าของที่เนี่ยเนี่ยคุณภาพแค่ไหน เริ่มกันที่โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าของ Dreamdesk ครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นของดีมาก เพราะเราสามารถสั่งได้ตั้งแต่ขนาดของโต๊ะ มีอัน custom size เลยนะครับ และยังเลือกมอเตอร์ของโต๊ะได้ถึง สอง แบบเลยนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของเพื่อนๆนั่นเอง รวมไปถึงสี top สีขาโต๊ะ เรียกได้ว่าตอบสนองความต้องการสุดๆครับ กันน้ำกันรอยขีดข่วนและยังสามารถ set preset ได้ถึง สี่ แบบด้วย เพื่อเอาไว้ใช้ปรับระดับความสูง ซึ่งสามารถสูงได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เซนเลยทีเดียว วันไหนอยากนั่งทำงานชิวๆก็เซตไว้ที่ความสูง ระดับต่ำๆหน่อยให้ relate กับเก้าอี้ฮะ หรือช่วงไหนอยากยืดเส้นยืดสายเพื่อนๆก็สามารถปรับโต๊ะให้สูงขึ้นจนสามารถยืนทำงานได้ก็ได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าสะดวกมากๆ ไม่ต้องคอยมานั่งปรับเป็นครั้งๆไปฮะ กด preset ที่เซตไว้ปุ่มเดียวครับ แล้วก็รอสักครู่ฮะ โต๊ะก็จะเนรมิตความสูงที่เหมาะสมตามที่เราเซตไว้เลยครับ อันนี้คือโคตรสุด ผมชอบมากนะ ใช้แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็น Iron Man เทคโนโลยีฝุดๆเลย ต่อมาครับ เป็นในส่วนของเก้าอี้สุขภาพของ Dreamdesk ครับ จุดเด่นเลยคือนั่งสบายครับ สามารถปรับ Lumbar Protection Support ได้ตามสรีระของผู้ใช้ฮะ อันนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากเลยนะ เพราะการที่เราจะได้นั่งหลังแนบชิดกับเก้าอี้เนี่ย มันทำให้เราได้ posture ที่ถูกต้อง จะช่วยเรื่องหลัง แล้วก็แก้เรื่อง Office Syndrome ได้ดีมากๆนะครับในระยะยาว แล้วเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้แทบทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นคอนะครับที่รองแขน ความสูงเก้าอี้ ความลึกของเบาะ lumbar support ปรับความฝืดของการเอนได้ด้วยนะฮะ อยากเอนเยอะหรือพิงแล้วเอนนิดเดียวสามารถเลือกได้หมดเลย และทั้งหมดที่พูดมาครับราคาแค่หลักพันครับ แต่คุณภาพเนี่ยต้องบอกว่าเทียบเท่าหลักหมื่น ถูกแล้วก็คุ้มค่าสุดๆครับ ในส่วนของแขนจับจอครับ อันนี้สามารถรับหน้าจอได้ตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง นิ้วเลย และแต่ละแขนเนี่ยนะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง เก้า กิโลด้วยกัน สามารถหมุนซ้ายขวาได้ เก้าสิบ องศา แล้วก็แหงนขึ้นลงได้ด้วย เรียกได้ว่าจับหันไปหันมาแบบสะดวกสุดๆครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานบนโต๊ะได้ดีมาก ใครที่ทำงานสายตัดต่อ สาย stream สาย trader มีไว้ติดบ้านเรียกได้เลยว่าสะดวกสุดๆครับผม และนอกเหนือจากข้อดีทั้งหมดที่พูดมาแล้ว Dreamdesk จะเป็นเจ้าแรกในไทยที่รับประกันโต๊ะปรับระดับครบทุกส่วนยาวนานถึง แปด ปีอีกด้วยครับ จะพลาดได้ไงล่ะ ใช่ไหม ต้องบอกเลยว่า จากใจผมนะครับ คนที่ไม่เคยเปิดใจให้กับแบรนด์สุขภาพแบรนด์ไหนเลย วันนี้ต้องขอบคุณ Dreamdesk มาก ๆ ที่แบบว่าเชิญเรามาลองมาลองของที่โชว์รูมเนาะทำให้ได้รู้เลยว่า เอ้ยจริง ๆ แบรนด์สุขภาพเนี่ย ที่เราติดภาพว่าจะต้องเป็นอะไรที่ดูเชยดูไม่ทันสมัยเนี่ย มันไม่ใช่อีกต่อไปละคือ Dreamdesk เนี่ยดีไซน์ออกมาได้แบบว่าทันสมัยมากมันดูมันดูมีความวัยรุ่นมากคือ ผมนั่งแล้วผมไม่รู้สึกว่าผมแก่ แต่ว่า <laughs> มันให้ feel แบบว่า คือในแง่ของการทำงานนะครับ มันต่างกับเก้าอี้อื่น ๆ โดยสิ้นเชิงเลย มันรับสรีระเรามาก คือผมไม่เคยได้ posture นี้มาก่อนอะ posture ที่แบบว่าเรานั่งแล้วก็อ่ะแขนต่อจากเก้าอี้ขึ้นโต๊ะอย่างเงี้ยไม่มีนะ เพราะปกติคือไม่โต๊ะก็เก้าอี้เนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์กันแต่ที่นี่ครับ มันสามารถที่จะ relate กันไปได้ แล้วมันดีมากตรงที่ในในแง่ของการทำงานอะเราไม่ได้รู้สึกต่างจากเดิมเลยเรารู้สึก comfort มากที่จะนั่งอย่างนี้ แต่ว่า ในระยะยาวอะมันดีกับหลังเรามากๆเลย ผมว่าสุขภาพเป็นอะไรที่ ต้องรีบรักษาไว้อะเนาะดังนั้นแบรนด์นี้ก็คือตอบโจทย์นะ ในแง่ของได้ความสวยงามด้วย แล้วก็สุขภาพหลังเราด้วยนะครับ ยังไงใครที่แบบยังติดภาพจำเดิมๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองเปิดใจให้ Dreamdesk ดู นอกจากสินค้าคุณภาพแล้วราคาคุ้มค่ามาก อยากให้ลองมาดูครับ และสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจนจบแล้ว แล้วกำลังตัดสินใจว่า เอ้ย ฉันต้องมีสักตัวแล้วล่ะ ผมเองก็มีโค้ดส่วนลดมาแจกเพิ่มเติมอีกครับ แค่เพื่อนๆแจ้งมาว่ามาจากช่อง Zylnazter หรือคลิกลิงก์ใน description เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับ ผ่านทางช่องทางการสั่งซื้อ Facebook หรือ ไลน์ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ ของดีและราคาคุ้มค่ามีอยู่จริงแน่นอน อย่าลืมแวะมาลองกันนะครับ